ก็สวัสดีครับผมช่องบ่าวโพนทองคนละเอ็ดวันนี้ผมมา พามาอัปเดตทางข้ามรถไฟอีกจุดหนึ่งทุกท่านเดี๋ยวฝั่งนี้ผมพาดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ก็โรยแล้วทุกคนเห็นไหมเอาใช้ ใช้หินโรยละ หินโรยโรยลงหมดละ อัด อัดหินโรยแล้วทุกท่านเดี๋ยวผมไปถ่ายฝั่งนี้เดี๋ยวผมมาถ่ายฝั่งนี้คุณผู้ชมนะ เห็นไหม รอยอัดลงไปแล้ว อัดหินบดหินอัดหินให้แน่นแล้ว หินกอง เต็มไปเต็มที่เลยหินกองมโหฬารเลยทุกคน ข้างล่างก็อัดแล้ว ยะลาดลาดยางมะตอยแล้วเห็นไหม หินหินอยู่ข้างหน้า มึงถ่ายข้างล่างคุณผู้ชมดีกว่าทุกคนเดี๋ยวผมพาไปถ่ายทางให้คุณผู้ชม หินเนี่ยคุณผู้ชมก่อนดีกว่า ปึ๊บ ยังไง ก็ลาดยาง ลาดยางอัดบดหินใส่ไปแล้วทุกคนทางรถไฟ รถรถตักเขาก็ทำงานอยู่นะตักที่ดินมาใส่ นะ ดูหินคนที่เขาเอาหินมาเทกองไว้ข้างๆ เพื่อจะใช้บดอัดหน้าดิน ที่จะปูไอ้หมอนรางรถไฟ อีกทีหนึ่ง อันนี้ตรงจุดตรงนี้ตรงบ้านเชียงใหม่นะ ก็ ก็อัปเดต ก็ ก่อนมาอัปเดตไม่เป็นอย่างนี้แล้วตอนนี้ก็อัปเดตใหม่แล้วบดหินโรยหน้าดินบดหินลงไปหมดแล้ว บดหินลูกรังเอ้ยบดหินไอ้เนี่ยหินสีกองมันอยู่เนี่ยเต็มอยู่เนี่ย หมด เนี่ย พาทุกคนมาอัปเดตไหมรถตักก็ตักดินอยู่นะหินเต็มไปหมดเลยนะคน หินเต็มไปหมดเลยเห็นไหมเอาหินมากองไว้ เพื่อใช้ไง ที่ใช้บดอัดคน นะ นะรถ โอ้โหใครนอนอยู่ตรงนี้คง ฟังเสียงรถไฟวิ่งอยู่แล้ว บ้าน นี่อยู่อยู่กลางอยู่กลางระหว่างท้ายบ้านเชียงใหม่กับบ้านหนองอึ่งนะที่ไปทางอำเภอไอ้เชียงขวัญ วันนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วเส้นนี้ เนี่ย ตรงตรงตรงไปนู่นนะสถานีรถไฟทุกคนเป็นสถานีรถไฟ ตรงไปนู่นนะเป็นสถานีรถไฟของบ้านเชียงใหม่ แต่ตรงตรงนี้เขาจะทำเป็นที่ข้ามนะน่าจะเป็นสะพานข้ามอ่ะนะสะพานเป็นคอตอบ่อสะพานขึ้นมาแล้วก็ เป็นทางเป็นทางรถไฟข้ามมาจากนู่นแหละ นั่นแหละข้ามมาจากนู่นนะนนนะ เส้นเดี๋ยวจะผมพาไปจะพาไปถ่ายคลิปทางนู้นให้ดูอีกทุกคนมาจากอำเภอเชียงขวัญเนี่ยทางข้ามแม่น้ำชีกันนะ อืม อืมเอาถมไงถมที่ที่คล้ายๆว่าถมทางรถลงไง ถมที่คล้ายๆทางรถลงทุกคน อ่ะ นะ ทำทางไง เนี่ยอดบดไงบดหินลงใหม่ นะรอยบดหินนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมบดหินลงเห็นไหมเนี่ยเนี่ย บดหินใหม่ไงเนี่ยรอยบดใหม่ทั้งนั้นเลยนี่ เดี๋ยวพาข้ามไปถ่ายคลิปตรงนู้นนู่นทุกคน นะแต่กินนะนะ ก็ยังตักขี้ดินมาไว้ไว้ทางรถลงหรือเปล่านะ น่าจะเป็นทางเอาไปทำทางรถลง น่าจะ ตักดินมาไว้ไง เนี่ยบด นี่เพิ่งบดบดใหม่ๆอยู่นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย บดเป็นทางวิ่ง บทเป็นทางวิ่งนู่นแหละมาจากนู่นแหละอำเภอเชียงขวัญข้ามชีมา ถ้าเกิด รถวิ่งมาได้นะจะใกล้วิ่งไปจากทางนู้นนะแต่เดี๋ยวมันวิ่งอ้อมอย่างนี้ไงวิ่งอ้อม ถนนอ้อมไงแต่ตรงนี้ทางรถไฟจะตรงไง จะจะตรงและใกล้ด้วย แต่ถนนมาไม่ได้เหมือนว่าเป็นมามาได้เป็นบางช่วง ช่วงหนึ่งก็ก็จะตัดออกตัดดินออกอะไรออก เนี่ยเสาเขตแดนอยู่ ไปไปดูที่เขาไอ้บดอัดแล้วเขาเตรียม เตรียมจะเอา เหล็กอะไรเหล็กปูไว้เหล็กท่ออะไรปูไว้เต็มหมดเลย นี่ออกไปทางวัดโพชัยได้เขตนี้ อำเภอโพชัย นี่ไงที่เขาเก็บ ไปดูที่เขาอัดบดเรียบร้อยแล้วทุกคนที่เขา เสร็จเรียบร้อยแล้วไงที่อัดหินลงแล้วรอวางไปรอวางหมอน รอวางหมอนทางรถไฟไง เนี่ยเห็นไหม คุณมาจากอำเภอเชียงขวัญข้ามแม่น้ำชีมานะคน ทางข้ามมาหาทางบ้านท่าเสียวนะ เดี๋ยววันหลังผมจะพาไปอัปเดตไอ้ทางไอ้ สถานีของอำเภอเมยวดีนะแต่ว่าสถานีเนี่ยไม่ไม่ขึ้นอยู่ที่อำเภอเมยวดีนะ จะขึ้นอยู่อำเภอหนองพอก บ้านหนองแวงใหญ่ บ้านตำบลกกโพ นะอำเภอหนองพอก เดี๋ยวผมจะพาไปอัปเดต ว่าเขาสร้างสถานีหรือยัง เดี๋ยวคอยติดตามชมคลิปผมแล้วกัน อันนี้ผมเคยพาอัปเดตทางอำเภอ ทางโพชัยทางอำเภอจิ่งเชียงขวัญ เห็นไหมก็ขุดเต็มพร้อมหมดเลยเห็นไหมเนี่ยขุดเป็นลึกหมดเลยเพิ่งขุดใหม่ๆ อ่ะ มันเป็นร่องลึกไปหมดแล้วเห็นไหมแล้วก็สูบน้ำอ่ะ มีท่อสูบน้ำด้วย อ่ะเดี๋ยวพาไปเดินดูตรงที่เขา ที่เขาอัดบดเรียบร้อยแล้ว ที่เขาเตรียมพร้อมแล้ว ที่จะใช้ปูหมอนรางรถไฟ คุณ รู้สึกว่ามีไอ้รางรถไฟมารอด้วยนะ ตามมาดู เนี่ยเขาสูบน้ำออกด้วยนะ ขุดลงไปลึกก็มีน้ำด้วยเนี่ย จุดนี้เขา เขาอัดเรียบร้อยแล้วนะ เขาก็เตรียมพร้อมไว้มารางรถไฟก็เอามาเอาเอามาลองแล้วมารอแล้ว ก็รอเป็นวัน เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว เนี่ยนี่ไงทุกคนเนี่ย ก็ อัดบดดินเรียบร้อยแล้วเสมอเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะปูรางปูหมอนรถไฟแล้วนี่ไง เห็นไหม หน่อยๆเขาก็ปูแล้ว เนี่ย รางรถไฟก็มาลองแล้วเห็นไหมเนี่ยเขาปูแล้วเห็นไหม ทุกคนเนี่ยเรียบร้อยแล้วเห็นไหมนี่ นี่ หน่อยก็เห็นไหม เขาวางอะไรเห็นไหมรางรถไฟเป็นเส้นเป็นเส้นมาคือเขาวางอะไรก็ไม่รู้ทุกคน วางเป็นรางรถไฟข้างๆอ่ะ เนี่ย ก็กะระยะเหรอ นะ คล้ายเป็นระยะ ต่อต่อรางน่ะต่อเป็นทางโค้งมาเนี่ยก็ก็ทำเพื่ออะไรทุกคนเนี่ย ผมไม่เข้าใจนะแต่เขาอาจจะวัดระยะของรางหรือเปล่า เอ๊ะนี่ยังไงเห็นไหม น่ะเขาวางเห็นไหม วาง วางแบบรางรถไฟไงไปถึงนู่นน่ะถึงกองดินนู่นน่ะไกลๆนู่นน่ะ นะนะ เขาวางระยะระยะของรางหรือเปล่า ไอ้รางเหล็กเนี่ยทุกคน เนี่ย เนี่ย เขาวางระยะ วางระยะของรางรางเหล็กหรือเปล่า เนี่ยสองข้างทางเลยนะ เนี่ย เห็นไหม ทั้งสองข้างเลย นู่นนะเขาวางไปนู่นนะ เห็นไหมเนี่ย วางระยะของเหล็กรางรางรางรถไฟหรือเปล่า ใครมีความคิดไงคอมเมนต์ผมฟังหน่อยดิครับ วางระยะเหล็กรางรถไฟเพื่ออะไรเนี่ยรดน้ำไง สูบน้ำไปรดน้ำอีกนี่ไหม เนี่ย โอ้ไปถึงนู่นนะเขาวางระยะระยะของรางอ่ะนู่นนะ หรือเขาเขากะเขาคาดเอาไว้หรือคาดคะเนเขาวางไว้หรือ พอวางหมอนเสร็จก็ขึ้นขึ้นอย่างนั้นหรือเขาวางไว้หรือ วางไว้ระยะของรางรถไฟหรือเปล่า แล้วก็ใช้หมอน หมอนหมอนหมอนรางรถไฟไป นี่เขาอัดเรียบร้อยแล้วไงเหนื่อย สุดยอดเลยทุกคนแน่นปึ๊กเลย เนี่ย สงสัยเนี่ยเขาวางไว้เพื่อเป็นระยะแล้วก็วางหมอนแล้วก็รางใส่กันเลย วางไว้ก่อนไหมวางไว้ดูเลยเหรอ ยังไง โอ้ผมอยากดูเห็นโรงงานนี่ผลิตรางรถไฟนี่มันเป็นแบบไหนเนาะ ก็จะรีดเผา เผาหลอมละลายเหล็กแล้วเทลงแบบ รีดเนาะ เห็นเขารีดในโทรทัศน์น่ะนะของฝรั่งอ่ะเครื่องจักรเขาน่ะนะ เขารีดนะ รีดไปรีดมาให้เป็นราง เนี่ย นี่ทุกคน มันเขาทำเพื่ออะไรตรงนี้เขากะเพื่ออะไรนี่ เนี่ย สองข้างทางนี่จะเป็นรางเลยรางรถไฟวางไว้นี่ เนี่ยข้างนี้ข้างนี้จะไปถึงนู่นนะนู่นนะ นู่นกองดินนู่นนะเนี่ย เขาวางไว้เพื่อกะระยะหรือเปล่าทุกคน ระยะของการวางรางรถไฟหรือเปล่า อันนี้ผมเดาเอานะใครที่มีคอมเมนต์ที่มีความคิดที่ดีกว่าผมก็คอมเมนต์ให้ผมดูก็ได้ ให้ผมดูให้ผมอ่านหน่อยนะครับ เนี่ย นู่นระยะอยู่ทางนู้นนะ เนี่ย เขาวาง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 เรียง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 ไว้เลยไง มีรหัสมีตัวเลขหมดนะรางรถไฟอยู่เนี่ย เห็นไหม เขาวางรางรางระยะของไอ้วางหมอนรถไฟหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมเดาเอานะ โอ้โห เนี่ย นี่สองข้างทางทุกคนเลย ผมเดินมาเป็นกิโลแล้วคนกิโลกว่าแล้ว นี่คือเป็นเหล็กที่วางราง วางวางเหล็กรางรถไฟยาวยาวต่อกันมาต่อกันมาสองสองข้างข้างทางของรางรถไฟนะเขาวางไว้เพื่อจะเอารางขึ้นใส่ตัวหมอนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพอวางหมอนแล้วก็เอาเอาใส่เอาใส่ไง ความคิดผมมันนะจะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่ ก็น่าจะใช่ทุกคนยังไงเนาะยังไงใครมีคอมเมนต์ที่มีความคิดบอกแตกต่างจากผมก็คอมเมนต์บอกผมทีนะครับผม ก็เลยพามาอัปเดตช่วงตรงของระหว่างที่เขาทำเสร็จแล้วตรงนี้ของบ้านเชียงใหม่นะที่เขาบดเรียบร้อยแล้วก็เตรียมรางที่ก็จะไว้ ไว้วางรางไว้วางหมอนรถไฟแล้วรางวาง ก็ผมขอท้ายคลิปนี้ก็ขอกราบขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปผมและติดตามช่องผมทุกผู้ทุกคนด้วยนะครับผมผมพูดผิดพูดพลาดประการใดผมก็ขอโทษขออภัยท้ายคลิปด้วยผมก็ขอบคุณอย่างมากที่ติดตามคลิป ที่ตับที่ติดตามชมคลิปผมและติดตามช่องผมผมขอกราบขอบคุณอย่างมากเลยนะครับผม แต่ส่วนเรื่องการที่ถ่ายจะไปถ่ายคลิป วัดต่างๆผมก็ผมไม่ลืมทุกคนผมขอตอนนี้ผมขอทำคลิปเกี่ยวกับสร้างรางอัปเดตการสร้างทางรถไฟของช่วงอำเภอผมให้ทุกคนได้ชมกันก่อนนะก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวโพนทองคนร้อยเอ็ดลูกอีสานให้ผมชักหนึ่งช่องเลยนะครับผมยังไงก็ขอฝากขอบคุณอย่างมากเลยคุณที่ชมที่ผมและติดตามผมอ้าวของสุดท้ายนี้ขอ ขอบคุณอย่างมากเลยนะครับผมขอขอจบคลิปอยู่เท่านี้แล้วครับผมสวัสดีนะครับผม